สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Seven Deadly Sins เกม 7 บาปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราจะมาดูกันว่าอลิซาเบธเขียวนะครับตัว SSR กับอลิซาเบธแดงตัว SR นะ ตัวไหนเป็นสุดยอดตัว heal ที่ดีกว่ากันนะครับผม สำหรับใครที่ขี้เกียจฟังอะไรเยินเยอะยืดยาวนะครับลุงฟันธงให้ก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าตัวอลิซาเบธแดงที่เป็นตัว SR ดีกว่านะครับ อันนี้ฟันธงเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ดีกว่าแน่นอนนะครับผมส่วนดีกว่ายังไงเดี๋ยวจะค่อยๆชี้แจงแถลงไขให้ฟังนะครับผมมาเรามาลงรายละเอียดกันละกันนะครับผมว่า 2 ตัวนี้ตัวไหนดีกว่า และทำไมลุงถึงคิดว่าตัวอลิซาเบธแดงดีกว่านะครับผม 2 ตัวเนี้ยมีความคล้ายคลึงกันมากในทุกๆด้านเลยเป็นสุดยอดสาย heal ทั้ง 2 ตัวนะครับผม skill ทั้ง 3 skill จะคล้ายกันมากนะครับ skill แรกจะเป็น skill โจมตีนะครับ skill ที่ 2 จะเป็น skill heal และ skill ที่ 3 จะเป็น heal แบบ ulti นะครับเหมือนกันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยตัวไหนมันดีกว่ากันมันต่างกันยังไงนะครับอ่ะเราค่อยๆมาดูกันเลยนะครับ skill แรก skill โจมตี1นะครับผม เป็น skill โจมตีเหมือนกันนะครับผม ขั้น1นะครับ222% 220%ขั้น 2 220%เท่าเดิมนะครับแล้วก็ขั้น 3 360%อันนี้คือสำหรับตัวอาริซาเบธแดงนะครับผม นะอ่ะเรามาดูตัวอาริซาเบธเขียวนะครับตัวอาริซาเบธเขียวจะมีการโจมตีที่ค่อนข้างแรงกว่านะครับอ่ะแรงกว่าแล้วไม่แดงดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับนี่ครับสำหรับตัวอาริซาเบธ เขียวนะครับโจมตีเริ่มต้น 220 เท่ากันนะครับแต่พอ ไพ่สีเงินขั้น2นะครับผมจะขึ้นเป็น 300 แล้วนะครับผมแล้วก็ ขั้นทองนะครับจะขึ้นเป็น 400 นะครับ นะครับมาขั้นแรกนะครับเท่ากัน 220 นะครับขั้น 2 ตัวแดงแค่ 220 เท่าเดิมนะครับแต่ตัวเขียวจะเพิ่มเป็น 300 นะครับขั้น 3 ตัวแดงจะ เพิ่มเป็น 360 นะครับแต่ตัวเขียวจะเพิ่มเป็น 400 นั่นหมายความว่าตัวเขียวโจมตีได้แรงกว่าใช้ skill ได้แรงกว่านะครับผมแต่ทีนี้เอฟเฟกต่างกันครับผมสีเงินกับสีทองเนี่ยสำหรับตัวเขียวจะมีเอฟเฟกในการถอน buff ศัตรูนะครับในขั้นเงินและขั้นทองจะเป็นการถอน buff แล้วก็ถอนการตั้งท่าของศัตรูด้วยนะครับศัตรูที่ใช้ skill ตั้งท่าทั้งหลายสามารถที่จะ cancel เขาได้นะครับเป็นตัวถอน buff ศัตรูนั่นเองนะครับในส่วนของอาริซาเบธแดงนะครับจะเป็นการใส่ debuff ศัตรูนะครับคือห้ามศัตรูใช้ skill โจมตีเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับขั้น 2 ขึ้นไปนะครับจะเป็นการใส่ debuff ศัตรูไม่ให้ศัตรูใช้ skill โจมตีได้นะครับ skill โจมตีก็คือ skill ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปดาบนะครับที่มุมขวาบนของ skill นั่นเองนะครับจะห้ามใช้เลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกนะครับของตัวอลิซาเบธแดงเนี่ยดีกว่านะครับแต่ว่า พลังโจมตี skill อลิซาเบธเขียวจะดีกว่านะครับอลิซาเบธแดงคือใส่ debuff ศัตรูห้ามใช้ skill โจมตีนะครับส่วนอลิซาเบธเขียวจะเป็นการลบ buff ของศัตรูแล้วก็ลบการตั้งท่าของศัตรูออกนะครับอันนี้คือความต่างนะครับมาดู skill ที่ 2 เป็น skill heal เหมือนกันอีกแล้วนะครับสำหรับอลิซาเบธแดงจะ 200% นะครับ 200% แล้วก็เพิ่มเกจท่าไม้ตาย 1 จุดนะครับแล้วก็ขั้น3นะครับจะเป็น 300% เพิ่มเกจท่าไม้ตาย 2 จุดนะครับเรามาดูอลิซาเบธเขียวกันครับผมอลิซาเบธเขียวนะครับ skill 2 จะเป็น skill heal นะครับเริ่มต้นที่ 200 ขั้นที่ 2 จะเป็น 240 ถอนเอฟเฟกต์ debuff นะครับให้กับเพื่อนทั้งทีมด้วยนะครับแล้วก็ขั้น 3 จะเป็น heal 400% นะครับแล้วก็ถอน debuff เช่นกันนะครับสรุปคือเปอร์เซ็นต์การ heal นะครับของ skill 2เนี่ยตัวอลิซาเบธเขียวก็ดีกว่าอีกแล้วแรงกว่าอีกแล้วนะครับผมขั้นแรกนะครับเขียว 200% แดง 200% เท่ากันนะครับแต่พอมาขั้น 2 เขียวจะเพิ่มเป็น 240% แต่แดงจะอยู่ที่ 200% เท่าเดิมนะครับขั้น3นะครับเขียวจะเพิ่มเป็น 400% นะครับแต่แดงจะเพิ่มมาเป็น 300% เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเขียวก็มี เปอร์เซ็นต์ในการ heal ของ skill 2 แรงกว่านะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกนะครับของเบ็ดแดงนะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่า skill heal ของอลิซาเบธแดงนะครับจะขั้น 2 กับขั้น 3 เนี่ยจะเพิ่ม ulti เกจ ulti ให้กับเพื่อน 1 หรือ 2 จุด นะครับผมแต่ว่าของเขียวเนี่ยจะถอน debuff ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับมันต่างกันตรงนี้ครับผมนะเพราะฉะนั้นเอฟเฟกของแดงดีกว่านะครับคือเพิ่มเกจ ulti ให้เพื่อนนะครับผมแต่ของเขียวนะครับจะถอน debuff ให้กับเพื่อน นะครับมาดู skill สุดท้ายนะครับเป็น skill ulti เป็น skill heal เหมือนกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเขียวเนี่ยสูงสุดนะครับจะ heal 480% แล้วก็เพิ่มเกจท่าไม้ตายให้กับเพื่อนทั้งทีมอีก 2 จุด นะครับผมส่วนแดงนะครับ skill ulti แดงเนี่ยตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเลยแถมไม่ต้องมีการประสานด้วยนะครับเป็น skill ที่แบบไม่ต้องมีตัวอัศวินตัวอื่นมาประสานเลยนะครับผมสามารถ ฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนพ้องอันนี้ลุงอัพ max ไปแล้วสิ จริงๆแล้วมันน่าจะได้ไล่กันตายแล้วเนี่ยตอนนี้คือลุงอัพ skill ของอลิซาเบธแดง max ไปแล้ว level max ไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวเลขของตัว skill heal อาจจะไม่ตรงนะครับซึ่งเริ่มต้นมันเท่าไหร่ลุงก็จำไม่ได้นะครับเอาเป็นว่ามัน heal แรง พอๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่สำหรับตัว ulti นะครับแต่ว่าความต่างก็คือสำหรับอลิซาเบธแดงเนี่ยจะสามารถที่จะเยียวยาได้อีก3 turn นั่นหมายความว่าถัดไปอีก3 turn นะครับจะฟื้นเลือดให้อีก 60% ของการ heal ที่ทำได้ของ skill ulti นะครับหมายความว่าสมมติ ulti heal ได้ 10,000 นะครับ3 turn ข้างหน้าต่อไปจะเพิ่มจะฟื้นเลือดให้กับเพื่อนทั้งทีมอีก turn ละ 6,000 6,000 6,000 นะครับอ๋อนะครับตัวเบ็ดแดงมันก็เลย heal ได้ดีกว่าเพราะตรงนี้นะครับผมมัน heal ได้ดีกว่าเพราะตรงนี้นะครับสำหรับอลิซาเบธเขียวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเกรด ulti ให้เพื่อน2จุดนะสำหรับตัวท่าไม้ตายนะอาม่าสุดท้ายเรื่องของเอกลักษณ์นะครับผมอันนี้ก็คืออลิซาเบธแดงเนี่ยถือว่ามีเอกลักษณ์ที่สุดยอดมากนะครับเป็นเอกลักษณ์ที่โกงอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับนั่นก็คือในทุกๆ turn นะครับผมเพื่อนทั้งทีมจะฟื้นเลือด 10% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับเลือดจะเด้งทุก turn ทุกคนนะครับต่อให้อลิซาเบธแดงจะอยู่ในทีมหรือว่าอยู่ในช่อง sup ก็ส่งผลทั้งหมดนะครับคือเลือดจะเด้งตลอดนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากๆนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์ทุกเวลาเลยนะครับเรียกได้ว่าสำหรับลุงเนี่ยลุงเอาตัวอลิซาเบธแดงเนี่ยเป็นตัวยืนในช่อง sup ยาวๆไม่เคยเปลี่ยนนะครับมันใช้ได้ทุกสถานการณ์ PVP PVE นะครับเจอบอสอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ดีมากนะครับผมในส่วนของอลิซาเบธเขียวนะครับตัวเอกลักษณ์ของเขานะครับผมจะเป็นการเพิ่มเกรดท่าไม้ตายเริ่มต้นให้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ครับ เอกลักษณ์ของตัวอลิซาเบธเขียวนะครับจะเพิ่มเกรดท่าไม้ตายเริ่มต้นให้กับตัวเอง2จุดนั่นหมายความว่าพอเริ่มต้นมาอลิซาเบธเขียวจะมีเกรดท่าไม้ตายไว้ก่อนเลย2จุดนะครับ ตัวอลิซาเบธเขียวจุดเด่นนะครับจุดเด่นของตัวอลิซาเบธเขียวเนี่ยคือการเล่น PVP นะครับ คือจะสามารถมีความสามารถในการที่จะเร่ง เกรด ulti ให้กับเพื่อนได้คือสามารถให้เพื่อนทั้งทีมเนี่ยใช้ ulti ได้ภายใน turn 2 หรือ turn 3 เลยนะครับวิธีการก็คือเริ่ม ต้นมานะครับ turn แรกนะครับผมเริ่มต้นการต่อสู้เลยตัวอลิซาเบธเขียวเนี่ยจะมีเกรดท่าไม้ตาย2จุดใช่ไหม เริ่มต้นอลิซาเบธเขียวใช้ skill ไปเลย3ครั้งนะครับก็เท่ากับอลิซาเบธเขียวจะสามารถใช้ ulti ได้ใน turn ที่2นะครับพอใช้ ulti ใน turn ที่2ปุ๊บเนี่ยนะครับผม ulti ของเขาจะเพิ่มเกรดท่าไม้ตายให้กับเพื่อน ทุกคนอีก2จุด นะครับ นั่นหมายความว่าใน turn ที่3นะครับ เพื่อนก็สามารถที่จะใช้ gauge ท่า ulti ท่าไม้ตายต่อได้เลย นะครับ อันนี้คือความดีงามของตัวอลิซาเบธเขียวนะครับ คือสามารถเร่งให้สามารถใช้ไม้ตายให้เพื่อนใช้ไม้ตายได้ภายใน turn แรก ๆ เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนอกนั้นนะครับผมอลิซาเบธแดงดีกว่าเกือบทุกด้าน heal โดยรวมแรงกว่านะครับ heal โดยรวมแรงกว่า แล้วก็เอฟเฟกของ skill ต่างๆ ดีกว่า นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวอลิซาเบธแดงนะครับ base ของเขาเป็นตัว SR นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ base ของเขาเนี่ยเป็นตัว SR เพราะฉะนั้นเวลาปั้นนะครับ เวลาปั้นเนี่ยเขาจะใช้ตัวสร้อยระดับ SR เขาจะปั้นง่ายกว่านะครับ ใช้ทรัพยากรน้อยกว่านะครับเห็นไหมเนี่ยเขาจะใช้สร้อย SR นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอลิซาเบธแดงก็ปั้นง่ายกว่าด้วยและดีกว่าด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์ skill ต่างๆ ดีกว่าแม้ว่าค่า status พื้นฐานจะน้อยกว่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของ skill โจมตีและ skill heal จะดูน้อยกว่า แต่ไม่ได้ต่างกันแบบว่ามีนัยยะสำคัญว่าต่างกันเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่าก็ไม่ใช่ตัวที่แบบจะเน้นไปทางโจมตีหนักๆอยู่แล้ว แต่จริงๆมันก็หนักนะ จริงๆ 220%นี่ก็หนักนะ มันก็ตีตัวแพ้ธาตุได้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ แถม ตัวแดงเนี่ยยังใส่ debuff ให้ศัตรูโจมตีกลับไม่ได้ด้วยนะครับเอฟเฟกค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเลยนะครับผมว่าตัวอลิซาเบธแดง Mascot Girl ตัวนี้ดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่ไม่เห็นด้วยหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปเลยนะมาแชร์ความคิดเห็นกันครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วก่อนจากกันไปนะลุงขอนิดนึงละกันนะครับผมก็คือตอนนี้ลุงเพิ่งเล่นแล้วลุงก็เพิ่งสร้างกิลด์ก็อยากหาคนมาเล่นด้วยกันว่ากันเถอะนะ <laughs> ถ้าไม่คิดจะสร้างกิลด์ก็ไม่คิดจะทำคลิปกับลุงเลยนะไม่หรอกจริงๆแล้วลุงมีอะไรลุงก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้ละกันนะครับผมอันนี้กิลด์ลุงนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะครับตอนนี้สมัครฟรีฟรี Wi-Fi นะไม่ใช่นะครับผมก็สมัครเข้ามาได้รับหมดนะครับแต่เดี๋ยวถ้าคนเต็มเมื่อไหร่จะเริ่มคัดคนแล้วนะครับจะเริ่มคัดคนเฉพาะคนที่เล่นอยู่จริงๆนะฮะประเภท on วันออฟไลน์7วันก็คงต้องโดนคัดออกนะครับผมโอเคนะ โอเคแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆเล่นเกมให้สนุกครับผมสวัสดีครับ